ตามแผนกลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคลกรมส่งเสริมสหกรณ์ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ถึง 2570 กำหนดกรอบและทิศทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ให้สามารถรองรับการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ตามยุทธศาสตร์และเป้าหมายของกรม ประกอบด้วย 5 มิติ โดยมิติที่ 5 เรื่องคุณภาพชีวิต และความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน ได้กำหนดโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อขับเคลื่อนแผนกลยุทธ์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์ ได้ดำเนินการตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม และเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน ภายใต้หลัก 4 ประการ คือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรภายในสำนักงาน เกณฑ์สะอาด ห้องทำงานและอาคารสถานที่กำหนดพื้นที่ทำงานอย่างชัดเจน ไม่แขวนวัสดุต่างๆที่ไม่จำเป็น ดูแลความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มีป้ายหน่วยงานและหน่วยงานย่อย บริเวณพื้น ทางเดิน มีสัญลักษณ์บอกความต่างเป็นระเบียบ ไม่มีสิ่งกีดขวาง โต๊ะทำงาน มีป้ายชื่อสกุล ตำแหน่ง ผู้ปฏิบัติงาน มีวัสดุอุปกรณ์ตามความเหมาะสม โต๊ะกลาง มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ มีอุปกรณ์สำหรับใช้ส่วนรวม จุดรับประทานอาหารว่าง มุมกาแฟ เรียบร้อยสวยงาม ตู้ ชั้นเก็บเอกสาร ระบุชื่อแฟ้มจัดเรียงอย่างสวยงาม เครื่องโทรศัพท์ โทรสาร มีสภาพพร้อมใช้งาน เครื่องคอมพิวเตอร์จัดเรียงอุปกรณ์อย่างเป็นระบบ ถอดปลั๊กหลังใช้งานทุกครั้ง ห้องพัสดุ ที่จัดเก็บวัสดุ จัดวางอย่างเป็นระบบ หยิบใช้ได้สะดวก ห้องน้ำห้องส้วม สะอาด ระบายอากาศ มีแสงสว่างเพียงพอ 5 ส กำหนดทำความสะอาด Big Cleaning Day เกณฑ์ความปลอดภัย การทำงานที่ปลอดภัย มีการป้องกันอัคคีภัย ระบบไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องใช้มีสภาพพร้อมใช้งาน มีการกำหนดเวลาเปิดปิดแอร์และไฟฟ้าสว่าง สถานที่จอดรถ มีจุดจอดรถสำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อ เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี แสงสว่างทั้งภายในภายนอก เพียงพอต่อการทำงาน การระบายอากาศ มีการระบายอากาศที่ดี อุณหภูมิเหมาะสม เสียง ความสั่นสะเทือน ไม่มีเสียงรบกวนการทำงาน ขยะมูลฝอย มีการจัดการอย่างเหมาะสม บริเวณรอบอาคารสำนักงานมีผู้รับผิดชอบดูแล ปรับปรุงภูมิทัศน์สวยงามสะอาดน่าอยู่ เกณฑ์มีสุขนิสัย เสริมสร้างนิสัยรักความสะอาด จัดเก็บและทำความสะอาดโต๊ะทำงานเรียบร้อยหลังเลิกงาน 2. กิจกรรมลดเลิกบุหรี่และสิ่งเสพติด มีการให้ความรู้และจัดบริเวณเขตสูบบุหรี่ 3. การดูแลสุขอนามัยของบุคลากรและเพื่อนร่วมงาน มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอนามัยอย่างสม่ำเสมอ 4. กิจกรรมการออกกำลังกาย มีการจัดการแข่งขันกีฬาแบดมินตัน บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วม สร้างความสนุกสนาน สามัคคี